เนื้อไก่สองร้อยกรัมค่ะ ใช้สะโพกไก่นะคะ วุ้นเส้นหนึ่งห่อค่ะ แปดสิบกรัมนะคะ เอาล้างน้ำแค่พอนิ่มค่ะ ไม่ต้องแช่นะคะ ใบแมงลักต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ พริกหอมแดงตะไคร้เอาไปโขลกรวมกันค่ะ โขลกพอหยาบๆ กระทะใส่น้ำมันนิดเดียวนะคะ แล้วก็เอาพริกลงไปผัดค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อไก่ค่ะ ผัดให้เข้ากันกับเครื่องนะคะ ผัดจนไก่หอมดีเข้ากับเครื่องเลยนะคะ แล้วก็เติมน้ำค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ก็ใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ผงปรุงรสค่ะ คนให้เข้ากันแล้วก็ปล่อยให้เดือดรอให้เดือดจนไก่สุกนะคะ ปล่อยให้เดือดไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออกค่ะ ปล่อยให้เดือดจนไก่สุกนะคะ ก็แล้วก็ใส่วุ้นเส้นค่ะ กดให้จมน้ำแล้วก็รอให้จนวุ้นเส้นสุกนะคะ จนเดือดอีกทีนึงค่ะ จนวุ้นเส้นสุกแล้วก็ใส่ผักนะคะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ หอมนัวค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ แกงไก่ใส่วุ้นเส้นแกงอีสานนะคะ หอมหอมค่ะ หอมใบแมงลักค่ะ นัวๆเลยนะคะ